สุรีทาบขอบฟ้าเผชิญท้าวิธีใหม่ ชีวิตลิขิตไว้ต้องเที่ยวค้นหาหนทาง เจ้านกขมิ้นน้อยบินล่องลอยเล่นปีกหาง เหลืองอ่อนสีเขียวพลางส่งเสียงแจวแก้วพนา วันหนึ่งที่โผบินเพื่อยนยินถิ่นพฤกษา สังเกตเหตุปัญหา เห็นป่าใหญ่ไฟลุกลาม สิงโตคำรามร้องบอกเพื่อนพ้องทั่วเขตคาม หนีภัยเร็วงูลามพึ่งแตนต่อคอร่อนเรียง ฝูงสัตว์ตื่นตระหนกมวลหมู่นกต่างถกเถียง ริงข้างต่างพร้อมเพรียงโลดพกโพนโจรจับไป พึ่งว่าเจ้าลิงเอ๋ยชะไหนเลยถึงไฟไหม้ เดือดร้อนทั่วพงไพรถิ่นอาศัยจะไม่มี ลิงตอบด้วยตกใจเหตุไฟไหม้ในเรื่องนี้ มนุษย์ไร้ความดีรุกพื้นป่าฝ่าทำลาย นกขมิ้นยินเช่นนั้นฉุกคิดพลันก่อนจะสาย ปัญหาต้องคลี่คลายสอนความในให้ไตรตรอง จึงแจ้งมวลมิตรว่าขอช้างป่าร่วมปรองดอง นำน้ำต้านภัยพ้องเลิงหมอดลงจงช่วยกัน ฝูงสัตว์ดับเปลวไฟ ล้วนตั้งใจอย่างมุ่งมั่น ดวงมารสมานฉันท์รู้ฟันฝ่าสามัคคี เปลวเพลิงเริงรุกไหม้ มอดลงได้อย่างเร็วรี อุปสรรคเพียงเท่านี้ก็พ้นพ้นดนฝ่าฟัน เหลืองอ่อนจรจากป่าเพื่อเสาะหาต้นเหตุนั้น เห็นคนรุกไพรสันจึงเข้าถามตามตั้งใจ ยายจึงทำเช่นนี้ทุกชีวีเดือดร้อนใหญ่ หากท่านได้รับภัยคงเจ็บช้ำน้ำตานอง มนุษย์ได้ฟังความก็คิดตามผลสนอง ปัญญาจึงไตร่ตรองแล้วจากไกลไม่หวนคืน ป่ากลับมาสมบูรณ์ ดวนเพิ่มพูนสุขแช่มชื่น สัตว์ได้ไหลกล้ำกลืน เปรมปรีปลุกลุกชีวี นกขมิ้นสร้างข้อคิด จงพินิจมองให้ดี หยิบยื่นมอบไมตรี ย่อมสุขสันต์มั่นปรองดอง เข้าใจในทุกเรื่อง พอประเทืองสู่ทางทอง ฟ้าสรรค์คืนวันผ่อง ด้วยร่วมรักสามัคคี